อ่ะเรียบร้อยนะผมงัดร้านนะ ไปดูกันว่าตำรวจจะมาหรือเปล่า ไปไปดูกันนะผม อ่ะของที่ได้นะ มียานะผมรอบนี้
รถอยู่ไหนอ่ะ เดี๋ยวไปเอารถมา รถอยู่ไหน
รถอยู่ไหน
จอดแอบอยู่ครับผม
ถ้าถ้าจะรถมาผมจับเลยนะครับ
เอามาครับผมเอามาเอามารถมาอยู่แล้ว
เพราะ การการการวิ่งก็คือหลบหนีแล้ว
อันนี้อันนี้คือมันจอดไกลไปอ่ะอันเนี้ย
อะอะไรนะครับ
เราจอดไหนเนี่ยเราจอดรถอยู่ไหนเนี่ย
เนี่ย ถ้าคุณวิ่งถึงรถภายในห้าวิเนี่ยผมจะไม่จับครับ ใช่ไหม
สำเร็จสำเร็จ เอ้ายางแตกได้ไงวะ